สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ My Central พระราม 2 ชั้น 3 นะครับ ในครั้งนี้ออกจะแปลกนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะมารีวิวจอนอกสถานที่กัน เป็นจอตัวใหม่ครับ จากทาง LG ที่เป็นจอแบบ IPS 240 Hz มี G-Sync Compatible ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นรุ่นไหน แล้วหน้าตาเป็นอย่างไรตามไปดูกันได้เลย ได้เห็นบรรยากาศร้านแล้วเนาะของเยอะมากเลยครับ และตรงนี้ก็คือโซน LG ครับ ที่เตรียมเอาไว้มารีวิวกันในวันนี้เลยนะฮะ จอตัวนี้ครับ LG 27GN 750B ครับ ข้างๆของเขาหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็น 27GN 850 นะครับ แต่ตัวที่เราจะรีวิวเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมีสเปคอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกันตรงนี้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจอ 27 นิ้วนะครับ Panel เป็น IPS นะครับ Response Time อยู่ที่ 1 millisec เป็นแบบ 240 Hz นะครับ แน่นอนว่าความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยมีประกัน 3 ปีเป็นแบบ On Site ด้วยนะฮะ ราคาไม่แพงครับ อยู่ที่ 19,000 บาท หน้าตาของตัวจอก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะ วันนี้จะเขินๆนิดนึงเพราะว่ารีวิวนอกสถานที่นะลูกค้าเต็มเลยตอนนี้ ตัวจอก็จะเป็นขนาด 27 นิ้วนะครับ มีขอบจอที่เป็นแบบไร้กรอบนะครับ 3 ขอบด้านบน ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ตัวจอตัวนี้เด่นมากเพราะว่าสามารถปรับขึ้นปรับลงได้แบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็ดูค่อนข้าง modern อยู่นะ แล้วที่สำคัญคือ pivot ได้ด้วย แบบนี้ pivot เป็นแนวตั้งได้นะครับ อ่านแชทอ่านคอมเมนต์ได้ภาพสวย รองรับ G-Sync Compatible และรองรับ FreeSync รวมถึง Adaptive Sync ด้วยนะครับ ด้านหลังของตัวจอนะครับผม นี่ฮะ ดีไซน์ก็ตามสไตล์ของ LG สีแดงกับสีดำตัดกันนะครับ ตรงนี้เป็น metallic สีแดงนะฮะ ด้านหลังตรงนี้ถอดตัวจอออกได้ง่ายมาก เดี๋ยวลองดูทำให้ดูกัน ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตถอดหน้ากากเลยกันนะ นี่ฮะ ถอดแบบนี้ ชึบ นี่คือตัวจอ ที่แกะออกจากขาตั้งเรียบร้อย ในขณะนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยเราก็ยกกลับบ้านกันได้เลยไม่ใช่นะฮะ อันนี้จะให้ดูว่าในส่วนของตัวจอนั้นน่ะจะมีการรองรับ VESA Mount นะครับ ซึ่งสามารถยึดกับตัว Arm Stand ได้นะครับนี่จะเห็นเป็นตัว Screw Nut เอาไว้เวลายึด 2 จอ เอาไว้ยึด 3 จอ 4 จอ stream เกมนะครับ ดูหุ้นทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ อย่างง่ายๆเลยนะครับ ส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อของตัวจอตัวนี้นะครับ จะมีนี่เลยที่เป็นตัว Hub USB DisplayPort HDMI นะครับ ครบถ้วนครบครันเลย ด้านหลังก็ดีไซน์เป็นวงกลมนะครับ เป็นช่องระบายความร้อนต่างๆ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มที่เป็น control แบบจอยสติ๊กนะครับ พร้อมกับตัว Kensington Lock นะครับ ป้องกันการโจรกรรมนะ แต่เขาไม่ได้ใส่ไว้ เราก็โจรกรรมซะเลยละกัน ไม่ใช่นะครับ ส่วนขาตั้งของตัวจอ นี่ฮะ วัสดุของขาตั้งของตัวจอนะครับ จะเป็นตัวพลาสติก ABS นะครับ สีสันก็อย่างที่เห็นนะแข็งแรงทนทานอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ เป็นลักษณะแบบตัว V ตัว V นะ นี่กดขึ้นกดลงได้ระบบไฮดรอลิกนะฮะ ด้านหลังก็อย่างที่เห็นกันไปแล้ว pivot ได้ด้วย วิธีการประกอบก็ง่ายแสนง่ายฮะ ใส่เข้าไป จบแล้วนะครับ เสียบสายซะ ชึบ นี่เสียบสายนะครับ พร้อมใช้เลยนะฮะ
โดยจอ Ultragear ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมขนาด 27 นิ้วครับ เป็นแบบ Full HD IPS Panel นะครับ ซึ่งจะได้คุณภาพของภาพที่ดีกว่า Panel ทั่วๆไปนะฮะ โดยมีมุมมองของภาพที่กว้างถึง 170 องศาเลยนะฮะ โดยสีนี่แทบจะไม่เพี้ยนเลยเวลามองจากด้านข้างหรือด้านบนนะครับ พร้อมกับความสว่างและคุณภาพของสีที่ออกมาสวยงามคมชัดนะฮะ ก็เรียกได้ว่า LG เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญนะฮะในการผลิตจอรวมถึงมอนิเตอร์อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ โดยตัวจอเนี่ยก็จะมีในส่วนของอัตราการตอบสนองนะครับ 1 millisec ที่จะช่วยได้มากเลยนะฮะในเวลาเล่นเกม หรือเวลาใช้งานที่เคลื่อนไหวไวๆนะฮะ มันจะช่วยให้นะครับการเล่นเกมเป็นไปได้อย่างลื่นไหลภาพไม่ฉีกไม่ขาด แล้วก็จะไม่มีในส่วนของ ghosting หรือเงาตามหลังเวลาเคลื่อนที่ไวๆหันไวๆนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมี refresh rate ของจอสูงสุดถึง 240 Hz ช่วยให้การเล่นเกมนะฮะลื่นไหลต่อเนื่องสะใจกันเลยละครับ เรียกว่าเป็น panel แรก ๆ ของจอเกมมิ่งเลยนะฮะที่ใช้จอแบบ IPS 240 Hz เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ 240 Hz เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในจอแบบ TN ซึ่งภาพก็จะไม่ได้สวยอะไรมาก แต่นี่คือจัดเต็มเลยนะครับสำหรับ LG Ultragear 27GN750 นะครับ เรียกว่าเป็นจอที่มี refresh rate สูงสุดตัวหนึ่งใน line up ของจอเกมมิ่งของ LG ที่มีอยู่ในปัจจุบันเลยล่ะ
นี่แหละครับตัวจอ LG Ultragear 27GN750 นะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่ด้วยนะ คือถ้าซื้อผ่านทางออนไลน์ตอนนี้นะครับ แถมฟรีไปเลย หูฟัง Razer Kraken เป็นตัว Multi Platform นะครับ ร้านที่สามารถสั่งซื้อได้จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัว LG Ultragear ตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจอที่น่าสนใจมากทั้ง Panel ครับ ที่เป็น IPS 240 Hz ค่าสีก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็น 99% sRGB On-Site Service 3 ปีนะครับ เสียปุ๊บมีช่างมาซ่อมให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียว ราคาก็ไม่แพง 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่แถมหูฟังจะมีโปรถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ หรือวันที่ 30 นั่นเอง เพื่อนๆที่สนใจก็รีบซื้อกันก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ เพราะมันคุ้มมากจอหมื่นกว่าแถมหูฟังหลายพันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวจอ LG Ultragear 27GN750 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้ารีวิวนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วย ส่วนถ้าในครั้งหน้าอยากจะให้รีวิว Outdoor แบบนี้ในรุ่นไหนฮาร์ดแวร์ตัวไหนอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์วันนี้ADBIG ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝาก LG ตัวนี้เอาไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ